ครับ สวัสดีครับ วันนี้ MyPHP ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ 7 ผู้มีโอกาสนะครับ เป็นผู้ชนะรางวัลผู้รักษาประตูชายนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ ผมก็ขอเกริ่นเกี่ยวกับฟุตบอลโลกก่อนนะครับผมในการเล่นฟุตบอลโลกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ เสมอตามสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเป็นการแข่งขันรายการใหญ่นะครับ ของแต่ละลีกนะครับ ของแต่ละประเทศต่างๆ นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับ ผู้คนที่เล่นฟุตบอลกันนะครับ เป็นอาชีพต่างมีความฝันที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนรับใช้ชาตินะครับ เพราะการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ เป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นทุกๆ 4 ปีนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับผม 216 ทีมนะครับ ทีมชาติทั่วโลกแข่งขันนะครับ เพื่อจะเข้ารอบเป็น 32 ทีมตัวจริงนะครับผม การแข่งขันจุดสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลนะครับ การเล่นฟุตบอลนะครับผมในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ ปี 2022 ในรอบคัดเลือกนะครับ เป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นโดยสมาพันธ์ย่อยทั้งหมดสมาพันธ์ของฟีฟ่านะครับ เพื่อตัดสินหา 31 ทีมจาก 32 ทีมนะครับที่ลงแข่งในฟุตบอลโลกนะครับผม รวมกับกาตาร์นะครับ ซึ่งผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ ในฐานะเจ้าภาพ โดยจะมีทีมชาตินะครับผมสมาชิกฟีฟ่านะครับทั้งหมด 206 ทีมนะครับที่ลงการแข่งขันนะครับ การแข่งขันนะครับ เริ่มขึ้นต้นในเดือนมิถุนายนครับ ปี 2019 นะครับ และมีกำหนดสิ้นสุด ในเดือนนะครับผม มิถุนายนปี 2022 ครับ โดยการแข่งขันบางส่วนก็ได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากมีการระบาดทั่วของไวรัสนะครับโคโรนานะครับ ครับ เราก็จะไปดูนะครับผม 7 ผู้รักษานะครับผมประตูนะครับที่จะมีโอกาสนะครับ ชนะรางวัลนะครับ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับ ก็ขอพูดเกี่ยวกับรางวัลก่อนนะครับผม รางวัลของฟุตบอลนะฟีฟ่านะครับที่ดีที่สุดนะครับของผู้รักษาประตูนะครับ ก็คือจะมีขึ้นในทุกๆวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับ รางวัลนี้ก็จะให้รับรู้ถึงความสำเร็จตั้งแต่นะครับผม 8 สิงหาคมปี 2564 ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนะปี 2565 นะครับ เป็นช่วงเวลาครับผมที่ ผู้รักษาประตูนะครับ ก็จะแข่ง จะเล่นในลีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกซีเรียอาอะไรเงี้ยครับผมที่ ผู้รักษาประตูได้เล่นในลีกนั้นๆนะครับผมจนมาถึงนะครับผม การแข่งขันนะครับผมฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับผม ก็ครับการแข่งขันนี้นะครับผม ก็จะถูกวัดนะครับ เพื่อให้ได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ เหมาะสมกับ ผู้ชนะที่จะได้รับรางวัลนะผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเอ็ดวาโดนะครับผมแมนดี้นะครับของเชลซีที่ได้รับรางวัล ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการแสดงนะครับผม ที่ยอดเยี่ยมของเอมิโลมาร์ติเนสนะครับในฟุตบอลโลกปี ฟุตบอลโลกนะครับที่ประสบความสำเร็จกับประเทศอาร์เจนตินาทำให้เขาได้ถุงมือรางวัลทองคำอันล้ำค่านะครับ และทำให้เขาอยู่ในกรอบเพื่อรับรางวัล The Best FIFA Football Award อีกต่อไปนะครับ ครับอย่างไรก็ตามครับรางวัลของผู้รักษาประตูยอดชายยอดเยี่ยมก็ถูกขับเคี่ยวกันมาอย่าง ตึงนะครับผมอย่างไรก็ตามมาร์ติเนสก็ต้องแข่งขันกับ ในบรรดาผู้สมัครนะครับระดับหัวกะทิที่มีความเป็นเลิศทั้งในสโมสรและนานาชาติในปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ฟีฟ่านะครับผมจะมีการ พิจารณา ผู้เข้าแข่งขันที่มีศักยภาพเพื่อได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินั้นไปนะครับผม เราก็จะไปดู 7 ผู้เล่นนะครับผมที่ทำหน้าที่นะครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะครับครับคนที่1นะครับก็อาลีซง แบเกอร์นะครับผมก็ประวัติของเขานะครับอายุ 30 ปีนะครับก็อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ อยู่สัญชาติบราซิลนะครับผม แล้วก็ในแข่งขันนานาชาติก็ลงเล่นไปทั้งหมด61 ครั้งนะครับผมเจนคอปนะครับได้กล่าวไว้ว่า ไม่อายที่จะประกาศว่าเฮซอนเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดนะครับในโลกนะครับ และเป็นคุณ น่ารักที่หลากหลายของบราซิลทำให้น้ำหนักคำว่าอ้างของผู้จัดการสโมสรของเขานะครับ การตัดสินใจนะครับที่เยือกเย็นและมีความแข็งแกร่งนะครับของอดีตนายทวารนะครับผมของวาโรมานะครับช่วยให้เขาครอง กับเขตโทษได้โดดเด่นนะครับในการรับมือกับลูกคอร์สและดูจะเป็นลูกที่เหมือนจะเพลิดเพลินไปกับสถานการณ์ตัวต่อตัวนะครับผมคุณภาพของเอลิซงนะครับผมกับบอลที่ เท้าของเขาคือคุณภาพที่ เด่นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เขามีความสามารถในการตั้งรับเกมนะครับลูกและด้วยการจ่ายบอลที่ทะลุทะเลหรือหัก กองหน้านะครับก็คือขึ้นสูงไปนะครับเขาก็สามารถส่งระยะไกล ได้นั่นเองนะครับผม แม้การตกรอบของฟุตบอลโลกในก่อนรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นจุดที่เปลี่ยนสำคัญนะครับทำให้อาลีซองนะครับผมมีความเสียใจแต่เขาก็สามารถปลอบใจนะครับได้การ สำเร็จนะครับไปอีกปีนะครับในการชูถ้วยนะครับลีกคัพและ FA คัพในให้กับลิเวอร์พูลนะครับผม ผู้ชนะรางวัลนะครับรักษาประตูยอดเยี่ยมประจำปี 2018 นะครับ ก็ใกล้ที่จะคว้าตำแหน่งนะครับผมแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแชมป์ลีกเพิ่มเติมในรายการเกียรติยศที่ กำลังขยายในตัวเขานะครับอย่างความเจ็บปวดเช่นเดียวกันนะครับคนที่2นะครับจะเป็นยาซีบูนูนะครับผม ยาซีบูนูก็ ของเขานะครับอายุอยู่ที่31 ปีนะครับผมเล่นให้กับสโมสรเซบียานะครับ เป็นสัญชาติโมร็อกโกนะครับผมแล้วก็ลงให้กับทีมชาติไป52นัดนะครับความเฉลียวฉลาดของบูโน่นะครับในการสร้างครับประวัติศาสตร์ของโมร็อกโกให้ผ่านสู่เข้ารอบ รองชนะเลิศนะครับ ฟุตบอลโลกนะครับแสดงให้ถึงความต่อเนื่องของฟอร์มที่เขาแสดงให้เห็นระดับสโมสรนะครับ เขาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เซบียานะครับผม มีสถิตินะครับเกมรับที่ดีที่สุดในลาลิกานะครับในฤดูกาล 2021-2022 นะครับและมีความพยายาม นะครับผมของเขาได้รับการยอมรับเมื่อเขาได้ รางวัลนะครับผมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับประจำแผนกนะครับ การแสดงตนนะครับอย่างสงบและความมั่นใจของแนวป้องกันสุดท้ายนะครับผมของสโมสรและประเทศนะครับเป็นการแสดงให้นะครับผม ของบูนัวนะครับ ในกาตาร์ได้รับ อธิบายว่าเป็นวีรบุรุษโดยโรแมนครับโรแมนไซนะครับกัปตันของ โมนาโคนั่นเองนะครับคนต่อไปนะครับคนที่3เป็นธิโบ กูร์ตัวนะครับผมอายุ30ปีนะครับ เล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็อยู่สัญชาตินะครับทีมชาติเบลเยียมนะครับผม เล่นให้กับทีมชาติครับทั้งหมด100ครั้งนะครับผม กูตัวนะครับผมสร้างหนึ่งในประตูนะครับที่ดีที่สุดนะครับในปีนะครับผมในการชัยชนะนะครับ1-0กับแชมเปี้ยนลีกนะครับในนัดชิงชนะเลิศลิเวอร์พูลของกับเรอัลมาดริดนะครับ การเซฟอันยอดเยี่ยมของเขานะครับในระหว่างการแข่งขันสตาร์ เดอะฟองนะครับทำให้เขาได้รับรางวัลเป็น ผู้เล่นที่ได้รางวัล แห่งแมตช์นะครับผมและต่อยอดเป็นฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นครับให้กับ นักเตะชาวเบลเยียมนะครับซึ่งฟอร์มนะครับผมการคุมทีมของเขานะครับ ช่วยให้เรอัลมาดริดนะครับคว้าแชมป์ลีกนะครับสมัยที่ปีที่ 35 นะครับได้อย่างสำเร็จนะครับ กูตัวนะครับ ยืนด้วยความสูงนะครับ6ฟุต7นิ้วครับมีรูปร่างใหญ่โตและมีหน้าเกรงขามนะครับ ระหว่างไม้เท้านะครับผม นอกจากนี้ครับเขายังมีความเป็นนักกีฬานะครับผมที่น่าประทับใจด้วยความสามารถในการสปริงตัวและการบังคับ โครงร่างยักษ์ของเขานะเพื่อเซฟที่อย่างน่าตะลึงนะครับเขาเป็นหนึ่ง ในตัวเต็งที่คว้านะครับผม รางวัลนะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับเป็นครั้งที่2นะครับโดยก่อนหน้านี้เขาเคยได้รับไปแล้วนะครับใน ปี 2018 นั่นเองนะครับไปนะครับคนที่4นะครับผมโดมินิกนะครับลาวาโควิชนะครับผมปอนเขาก็อายุ 27 ปีนะครับเล่นให้กับสโมสร ดินาโมซาเกนะครับ อยู่สัญชาติโครเอเชียนะครับแล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมดนะครับ41 นัดนะครับ โดยโดมินิกนะครับลิกาโควิชนะครับทำผลงานได้ดีนะครับที่สุดเมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูนะครับ คนทุกคนนะครับใน กาตาร์นะครับผมฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับทำเอาชนะประเทศทีมชาติบราซิลนะครับ ก่อนที่รอบรองชนะเลิศนะครับโครเอเชียนะครับจะเป็นการเซฟนะครับทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ ระหว่างเกมนะครับผมของเขาถือเป็นสถิติผู้รักษาประตูที่ทำได้มากที่สุดในการแข่งขันในฟุตบอลโลกตั้งแต่ปี 2014 นะครับและเขานะครับเป็นฮีโร่ในการยิงจุดโทษนะครับทำให้ ทีมชาตินะครับ มีโอกาสยิงจุดโทษให้กับ แชมป์โลกใน 5 สมัยนะครับผม นอกเหนือจากนี้นะครับผมความสามารถของเขานะครับในการเซฟ เกมตัดสินนะครับ ลิวาโควิชนะครับได้รับชื่อเสียงอย่างมากในกว้างขวางนะครับในความกล้าหาญและการแสดงตัวนะครับท่าทางที่เยือกเย็นของเขาครับ เขายังมีส่วนหนึ่งนะครับผมใน ปีที่เป็นตัวเอกของ ทีมนะครับผม ดินาโมซาเกร็บนะครับซึ่งคว้าแชมป์ลีกนะครับเป็นฤดูกาลที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับ คนต่อไปนะครับไมค์ ไมแนนครับผม ก็ประวัติของเขานะครับอายุ 27 ปีนะครับเล่นให้กับสโมสรเอซีมิลานนะครับ อยู่สัญชาตินะครับผมทีมฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็เล่นให้กับ ทีมชาติฝรั่งเศสไป 5 ครั้งนะครับ เอซีมิลานนะครับรู้ว่าพวกเขานะครับมีงานสำคัญนะครับในการ รับมือจาก ลุยกี ดอนนารุมนะครับผม มาในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นะครับ แต่ในเมืองนะครับไมคนพวกเขาได้คัดเลือกผู้รักษาประตูที่มีความสามารถสูงสุดนะครับ เขาก็ได้พบกับความท้าทายในการสวม รองเท้าบูทของ อันดับหนึ่งของอิตาลีและได้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและผลงานใน ระดับที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่องนะครับไมแนนนะครับผมก็ช่วยให้มิลานนะครับกลายเป็นแชมป์ลีกนะครับผม ครั้งแรกนะครับในรอบ11ปีและ ชาวฝรั่งเศสก็ต่อยอดฤดูกาลนะครับเดบิวต์ในการฝันนะครับด้วยการคว้า รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับผมของซีเรียอานะครับ การบาดเจ็บของที่น่องนะครับผมในเดือนตุลาคมทำให้ ไมแนนนะครับพลาดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับที่กาตาร์นะครับ ซึ่งคาดว่านะครับเขาจะลงเป็นตัวสำรองแทนกัปตัน Hugo Lloris นะครับใน วัยนะครับ35 ปีนะครับ จะไม่ถูกดึงไปในอนาคตทีมชาติเขาหลังจากพ่ายแพ้เป็นครั้งสุดท้ายของทีมของเขานะครับ หากเขาตัดสินใจนะครับที่สละเวลานะครับให้กับอาชีพค้าแข้งในการเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เป็นตัวเลือกนะครับชั้นยอดที่จะมาเข้า แทนนะครับที่ Hugo Lloris ในวัย 35 ปีนะครับผมที่จะได้เกษียณไปใน ฟุตบอลโลกปี 2026 นั่นเองนะครับ ครับคนที่ 6 นะครับเป็น เอมิเลียโนนะครับมาร์ติเนสนะครับแล้วประวัติของเขาก็จะอายุ 30 ปีนะครับอยู่กับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับเล่นให้กับสัญชาตินะครับอาร์เจนตินานะครับผม แล้วก็ลงเล่นทีมชาติไปทั้งหมด 26 ประตูนะครับ มาร์ติเนสนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะครับในทีมนะครับในการชนะการแข่งขันฟุตบอลโลก ของอาร์เจนตินานะครับอันแท้จริงการเซฟในนาที 123 นี่เป็นน่าตื่นเต้นนะครับของเขานะครับจาก โรนัลโกโลนะครับ ของฝรั่งเศสในนัดชิงนะครับผม เลยกลายเป็นการสกัดนะครับกั้น กันของผู้รักษาประตูที่สำคัญครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกครับ หากรองเท้าบูทข้างกายนะครับผมที่ยื่นออกมาของ มาร์ติเนสนะครับไม่ปิด กั้นการขับเคลื่อนอันทรงพลัง ของกองหน้านะครับฉากที่สนุกที่สุดที่เราจะได้เห็นใน โบนาเนสนะครับเมื่อไม่กี่นาทีก็จะถูกเปิดเผยใน ปารีสแทนนะครับผมมาร์ติเนสนะครับอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดตลอดนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับโดยจุดโทษสำคัญนะครับนั้นทำให้อาร์เจนตินานะครับผม ยิง จุดโทษเอาชนะเนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศสไปได้นะครับ ลีโอเนลเมสซี่นะครับกัปตันทีมชาติได้อธิบายว่าเขาเป็นปรากฏการณ์และหนึ่ง ในดีที่สุดของผู้รักษาประตูนะครับผมที่ดีที่สุดในโลกนะครับครับคนสุดท้ายนะครับก็เป็น Manuel Neuer นะครับประวัติของเขาก็ อายุ 36 ปีนะครับเล่นให้กับสโมสรนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ครับก็สัญชาติเยอรมันนะครับเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันนะครับไปทั้งหมด 117 ประตูนะครับ นอยเออร์เป็นหนึ่งครับผมเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับในยุคของเขานะครับรักษามาตรฐานนะครับได้สูงเฉียดฟ้าเขาตั้งไว้นะครับตลอด อาชีพ การงานที่รุ่งโรจน์ของเขานะครับ เมื่อนอยเออร์อายุ 27เมื่อนอยเออร์นะครับผมอายุ 37 ปีนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ แต่ปฏิกิริยาการตอบสนองของเขายังคงยอดเยี่ยมครับ มันยังคงอธิบายว่าเป็นต้นแบบของผู้รักษาประตูในยุคปัจจุบันนะครับ ความสบายและความสร้างสรรค์นะครับผมของนอยเออร์ที่ ครอบครองอยู่นั้นนะครับเป็นทรัพย์สินนะครับผมที่มีค่าสำหรับสโมสรและประเทศนะครับผม การคว้าแชมป์นะครับบุนเดสลีกานะครับผมในฤดูกาลปี 2021 ถึง 2022 ครับ ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับถือเป็นเกียรตินะครับผม ประวัติครั้งที่ 23 นะครับของ นอยเออร์นะครับ แต่เขาก็ไม่มีส่วนร่วมนะครับกับทีมอีกต่อไปในฤดูกาลนี้หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บนะครับผมขาหักหลังจากเกิดอุบัติเหตุการเล่นสกีนะครับหลังฟุตบอลโลกนะครับนอยเออร์นะครับได้รับรางวัลนะครับผู้รักษาประตูชายยอดเยี่ยมในปี 2020 นะครับผมสรุปได้ว่านะครับเราก็จะได้รู้จักนะครับผมฟุตบอลโลกนะครับเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดสำหรับอาชีพนักฟุตบอลนะครับผม แล้วฟุตบอลโลกนะครับผมที่ได้จบมานะครับก็ได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพและมีกี่ทีมที่เข้ารอบไปในการแข่งขันนะครับผมการพูดถึงนะครับผมนักฟุตบอลนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลนะครับ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับแห่งปีนะครับที่ได้สร้างผลงานไว้ต่างๆไม่ ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการการแข่งขันนะครับตามลีกอื่นๆหรือจะเป็นการแข่งขันในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่ เข้าชิงนะครับผม ก็มีการกล่าวนะครับทั้งหมด 7 คนนะครับ ครับแล้วผมก็หวังว่านะครับข้อมูลนะครับผมที่ผมนำมาพูดวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยกับผู้รับชมนะครับแล้ววันนี้นะครับผม MyPHP นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ